สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับสิ่งที่เรานำมาทดลองนะครับมากกว่า 2 สิ่ง นะครับสิ่งที่เรานำมาทดลองเปรียบเทียบนี้นะครับบางทีเราก็เรียกใช้คำว่า treatment นะครับหรือภาษาไทยบางตำราก็จะใช้คำว่าตำรับการทดลองนะครับหรือสิ่งที่นำมาทดลอง นะครับ สำหรับ สิ่งที่เรานำมาทดลองหรือเปรียบเทียบหรือ treatment เนี่ยนะครับซึ่งมีมากกว่า สองสิ่งนี้นะครับเราก็จะมีการใช้แผนการทดลองมาช่วยนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอแผนการทดลองนะครับ แบบ สมบูรณ์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า CRD นะครับ Completely Randomized Design นะครับโดยการใช้ Microsoft Excel นะครับในการวิเคราะห์ แผนการทดลองแบบ CRD นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับได้แนะนำคำว่า treatment นะครับก็คือสิ่งที่นำมาทดลองเปรียบเทียบแล้วนะครับ โดยเรานำ treatment นี้นะครับมาใส่ นะครับกับหน่วยทดลองนะครับซึ่งหน่วยทดลองก็คือสิ่งที่มารองรับ treatment นี้ นะครับ บางครั้งนี้นะครับเราสามารถให้ treatment 1นะครับในหน่วยทดลองที่มากกว่า 1 ครั้งนี้นะครับเราก็จะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นการทำซ้ำนั่นเองการทำซ้ำก็จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำของการทดลอง นะครับในข้อกำหนดของการทดลองแบบ CRD นี้นะครับจะต้องมีข้อกำหนดที่บอกว่านะครับหน่วยทดลองจะต้องมีความสม่ำเสมอ นะครับ ผมก็เลยเซตการทดลองขึ้นมาโดยสมมุติขึ้นมานะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับเปรียบเทียบนะครับการใส่สารที่มีผลต่อการกันน้ำของผ้า นะครับโดยเราจะใช้ผ้านี้นะครับมาทำหน้ากากอนามัย นะครับก็คือเราจะเปรียบเทียบนะครับมีสาร A กับสาร B นะครับแล้วเราก็เปรียบเทียบกับการไม่ใส่สาร นะครับก็สรุปก็คือจะมี3 ทรีทเมนต์นั่นเอง นะครับ การทดลองนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 ซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผ้า1ผืนนี้นะครับ เราก็ตัดมาทั้งหมด 15 ชิ้นนะครับก็คือ 5 ซ้ำคูณกับ3 ทรีทเมนต์นะครับก็จะเป็น 15 ชิ้น นะครับจาก 15 ชิ้นนี้นะครับเราก็สุ่มมา 5 ชิ้น นะครับเพื่อไม่ใส่สารอะไรนะครับก็คือเป็นทรีทเมนต์ที่สำหรับใช้ในการควบคุมหรือ control นั่นเอง นะครับแล้วก็สุ่มมาอีก 5 ชิ้นนะครับเราก็ใส่สารกันน้ำ A นะครับสุ่มมาอีก 5 ชิ้นนะครับเราก็ใส่สารกันน้ำ B นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทดลองเทน้ำลงไป 1 ลิตรนะครับแล้วก็วัดปริมาณน้ำที่ไหลผ่านผ้านะครับเมื่อเวลาครบ นะครับก็จะได้ผล นะครับ ดังการทดลองนี้นะครับก็คือ นะครับไม่ใส่สารนะครับใส่สาร A นะครับแล้วก็ใส่สาร B นั่นเอง นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่า ทั้ง3 treatment นี้นะครับได้ผลเหมือนกันหรือไม่ นะครับ การที่เราจะเปรียบเทียบได้นะครับ เราต้องมีการตั้งสมมติฐานก่อนนะครับ สมมติฐานที่เราตั้งเนี่ยก็จะมี 2 อันนะครับ อันแรกก็คือ สมมติฐานหลัก นะครับ หรือใช้สัญลักษณ์ว่า S0 หรือ HO ก็ได้นะครับ ก็เป็นค่าเฉลี่ยของการไหลผ่านของน้ำเท่ากัน นะครับ สมมติฐานอีกสมมติฐานหนึ่งนะครับ ก็คือสมมติฐานทางเลือก นะครับ ก็คือสมมติฐานหลักไม่เป็นจริงนะครับ ก็คือ ค่าเฉลี่ยของการไหลผ่านของน้ำไม่เท่ากันอย่างน้อย1คู่นะครับ ก็คือนำไม่ใส่สารเปรียบเทียบกับสาร A นะครับ นำไม่ใส่สารเปรียบเทียบกับสาร B นะครับ หรือเอาสาร A เปรียบเทียบกับสาร B นะครับ จะมีอย่างน้อย1คู่นะครับที่แตกต่างกัน นะครับ คราวนี้นะครับเราจะเลือกอันไหนนะครับ ระหว่าง สมมติฐานหลักและสมมติฐานทางเลือก เราจะเลือกสมมติฐานหลัก หรือเราจะปฏิเสธสมมติฐานหลักนั่นเอง นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาดูถึงพูดถึงการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์นะครับก็จะใช้ในส่วนของ Data และก็ Data Analysis นะครับ การวิเคราะห์แผนการทดลองแบบ CRD นี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Data Analysis นะครับ เราจะเลือก เครื่องมือที่เรียกว่า นะครับ ANOVA Single Factor นะครับ ซึ่งจะอยู่บนสุดเลย นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ข้อมูลนะครับ ก็คือ input range นะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็คือจะอยู่ตั้งแต่ B1 นะครับจนถึง D6 นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าการเรียงของ treatment นี้เราเรียงยังไงนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียงเป็นคอลัมน์นะครับ ก็คือคอลัมน์ B เป็นไม่ใส่สาร คอลัมน์ C เป็นใส่สาร A และคอลัมน์ D เป็นใส่สาร B นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เรียงเป็นตามคอลัมน์ก็ถูกละนะครับ แล้วเราก็บอกว่า แถวแรกนะครับของข้อมูลที่เราใส่เนี่ยนะครับ จะเป็น หัวตารางนะครับ แล้วก็สำหรับระดับความเชื่อมั่นนะครับ หรืออัลฟาเราอาจจะกำหนดเป็น 0.05 หรือ 0.01 ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ตอนนี้ผมกำหนดเป็น 0.05 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มโอเค นะครับ ก็จะได้ผลเป็นในลักษณะนี้ นะครับ จากผลการวิเคราะห์นะครับ เขาก็จะบอกนะครับ ส่วนแรกก็คือบอกเป็น summary นะครับ ก็บอกว่า นะครับ ในแต่ละ treatment ที่ได้มานี้นะครับ จะมีซ้ำเท่าไหร่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเขานี่ก็คือซ้ำนะครับ ผลรวมทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ และมีความแปรปรวนเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ สิ่งที่เราจะนำมาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับของ แต่ละ treatment นั่นเอง ก็คือไม่ใส่สาร ใส่สาร A แล้วก็ใส่สาร B นะครับ จากสมมติฐานนะครับ เราจะเลือกอันไหน นะครับ เราจะเลือกสมมติฐาน หลักนะครับ HO นะครับหรือเราจะปฏิเสธ HO แล้วก็เลือก HA นะครับสมมติฐานทางเลือก นะครับเราก็พิจารณาจากค่า p value นะครับถ้าค่า p มากกว่า 0.05 นะครับ ก็คือ ไม่มีความแตกต่างกันนะครับเราก็เลือกสมมติฐานหลัก นะครับแต่ถ้าเกิด ค่า p น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.05 นะครับเราก็ปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ความเชื่อมั่น 95% นะครับแต่ถ้าเกิดค่า p น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.01 นะครับเราก็ปฏิเสธสมมติฐานหลัก ที่ความเชื่อมั่น 99% นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่านะครับ ค่า p ของเรานี้นะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ จากข้อมูลนะครับที่ได้นะครับ จะพบว่านะครับ ค่า p นะครับ ที่ได้นะครับก็คือ 1.5 e ลบ 05 ความหมายคืออะไรนะครับ 1.5 e ลบ 05 ความหมายก็คือนะครับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่า p นะครับจึงเท่ากับ 0.000015 นะครับก็คือมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.01 นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จึงปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับก็คือเราก็บอกว่าค่าเฉลี่ยของการไหลผ่านของน้ำไม่เท่ากันอย่างน้อย1คู่ ที่ความเชื่อมั่น 99% นะครับก็คือค่า p น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.01 นั่นเอง นะครับตรงนี้เราก็สามารถสรุปได้นะครับว่าลักษณะของ treatment เป็นยังไงนะครับ ผมจะขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของการวิเคราะห์นะครับแบบแผนการทดลอง แบบ CRD นี้นะครับหรือแผนการทดลองอื่นๆนะครับเราจะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือการวิเคราะห์สัมประสิทธิ์ความแปรปรวน นะครับซึ่งบอกถึงความแปรปรวนของข้อมูลจากการทดลอง นะครับเราก็จะใช้สูตรก็คือวิเคราะห์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเท่ากับ square root mean square error นะครับหารด้วยค่าเฉลี่ยทั้งหมด นะครับหรือ grand mean แล้วก็คูณด้วย100ถ้าทำเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้คำถามคือนะครับเราจะนำค่าเหล่านี้มาจากไหน นะครับ เราสามารถที่จะ ดึงค่าจากตารางนี้ได้ นะครับก็คือ นะครับอย่างแรกนะครับ mean square error คืออะไรนะครับ mean square error ก็คือ เป็น ms without group นั่นwithin group นั่นเองนะครับ ms within group นั่นเอง นะครับก็คือตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ค่านี้นะครับมา นะครับ เราก็จะได้เป็น square root ของ mean square error แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยเราก็สามารถจะดึงมาจากการทดลองนะครับ ก็คือเฉลี่ยนะครับจากการทดลองนะครับ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยมา เดี๋ยวเราก็ดึงมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมานะครับ เข้าไปในสูตรนะครับ ก็คือเอาค่า square root mean square error นะครับ แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ แล้วก็หารด้วย grand mean นะครับหรือค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้นะครับเปอร์เซ็นต์ของ CV นะครับเท่ากับ 9.047 นั่นเองนะครับสำหรับแผนการทดลองแบบ CRD วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ